มาครับวันนี้มากินอะโวคาโดกัน อันนี้เราซื้อมาจาก สวน เทพนานะครับ ที่ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวมานะครับ ก็3ลูกเนี่ยนะครับเขาขายเป็นลูก ลูกละ80 บาท 8 3 24 ใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้อ3ลูกเนี่ยเขาลดให้ก็จะเหลืออยู่ กล่องละ200ซื้อมา2กล่อง สีเนี่ยน้ำตาลแก่เนี่ยมันจะสุกแล้วถ้าอย่างนี้ก็ยัง ไม่สุกดีนะสุกไล่ๆกันไปนะครับ เขาติดลูกไว้ที่ต้นเนี่ย9เดือน ก็เราถึงเรานี่ก็ประมาณเดือนที่9แล้วอย่างนี้ก็อาจจะทยอยสุกวันพรุ่งนี้เนาะ บางคนบอกว่าลูกละ80คือแพงแท้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ลูกละ80แพงเนาะแต่เบียร์ละ80 บาทขวดนึงกูเห็นซื้อกัน <laughs> ทุกบ้านทุกเมืองนะ3ขวดไม่พอ3ขวดนี่กินเวลาเดียวนะแต่อะโวคาโดนี่ กินได้อย่างเงี้ยครึ่งลูกเนี่ยเราแบ่งกินเป็น2วันก็ได้นะ ถ้ากิน1วันเนี่ยมันก็เยอะละ อย่ามาปอกกัน ไม่แพงหรอกของดีต่อสุขภาพนะ มันมี ไขมันดีนะเป็น HDL นะครับ มันก็จะไปกำจัดไขมัน เลวนะครับที่เป็น LDL ในร่างกายนะทำให้เราลดโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดสมองเสื่อมนี่เห็นไหม ผมซื้อมาปลูกเองไว้3ต้นนะครับ ต้นหนึ่งมันก็จะ หลายร้อยลูกอะถ้ามันโตแล้วนะเพื่อนๆก็ไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะกับผอ.สุพจน์นะครับผอ.บ้านไร่นะครับ คลิปที่ทำให้ความรู้ไว้นะครับ นี่นะกำลังดีเลย เดี๋ยวเราชิมสัก1ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์แฮชเม็กซิโกนะครับเนื้อมันจะร่วนๆนะนี่นะ มันก็จะฉีก เปลือกแล้วก็ กินเหมือนกล้วยได้เลย แต่มันจะออกมันๆน่ะถ้าจะให้อร่อยนี่นะผมแนะนำเลยครับกินคู่กับกล้วยนะ กล้วยคำหนึ่ง อะโวคาโดคำหนึ่ง แมงวันทองมันเจาะไม่ได้เพราะว่าเปลือกมันแข็ง แต่พิเศษนิดนึงเขาต้องดูแลด้วยระบบอินทรีย์นะครับเขาจะไม่ค่อยชอบสารเคมีเท่าไหร่นะ มันก็สมกับเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเนาะ เป็นไงนัวไหม
นัวมากเลยครับ
บอกแล้วอร่อยจริง
กล้วยมีแมกนีเซียมลดอาการบวม อันนี้ก็มีไขมันดีลดการอุดตันในเส้นเลือด สุดยอดมากครับ